บักหอย นี่แหละของแท้ ตลาดดอกจานนะครับพี่น้อง มีเบิดกูอย่างเดียว ยังก่อนนี่บักไอ้แมงดานี่ก็ แมงดาหน้าเฮา ตำแจวบ้าแจวป่นแจวเหนียวนี่ คักนะครับ อะไรแม่ค้าเพิ่นก็ได้ ครับจุดนี้แหละครับพี่น้องถ้าผู้ใดมากก็ ตลาดดอกจานนะครับตลาดดอกจานตัวเนาะ ตลาดดอกจานเขมราฐนะครับจุดนี้ ครับ จะเพิ่นจะขาย เบิดมือเนาะ ของป่านะครับ ครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่บ่าวรัฐมา เลือกซื้อของนะครับของป่า ก็เลยได้ ถือโอกาสนะครับถ่ายทำไปเลยนะครับมีวัตถุอย่างนะพี่น้อง ปลาสมก็มีตัวนี้ก็จะเป็น ปลาแห้ง ปลาแห้งจะเป็นปลาย่อนนะครับ เป็นปลาย่อน
ย้อนปลาหน้า
ปลาย่อนปลายอนปลายอน ถ้าไทยจักเพิ่นเอิ้นปลาหยังดอกแต่บ้านผมเอิ้นปลาย่อนเลยมันอันนี้จะเป็นปลานางนะครับ ตรงจุดนี้นะครับมีเบิดคุอย่างท่างนั้นก็เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่น หาประจำอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นหอยเรือนะครับส่วนจุดนี้นะครับ นั่นนะ
อ้าวว่าหน่อไม้
ฮะ
หน่อไม้
น้องใหม่ เอาไว้ถ้าจะแกง เอาหน่อไม้มาแกงอยู่บ่ บ่ เอาไปหมกอะไรตัวเนาะ ถุงจักบาทเหรอครับ
50 บาท
50 บาท
ไปหมกไปแกงเลย
โอ้ยไก่อิ่ม ใส่อันนั้นหลายๆที่ใส่ใบยะนางหลายๆที่ยะนางก็ต้นบางใหญ่ตัว <laughs> ถุงหนึ่ง
น้องงัวก็มี
ตัวไหนสดๆเลยบ่
ออกเกี่ยวนี่ได้แม่นี่เปลือกมันก็กำลังเอาไป
อืม
เอาไปให้งัว
ใส่ถุงใด
เอาถุงเหนียว
เออเอาเลือกเอา ถุงใดก็ได้ เอาไหมล่ะเอาโหลดก็ได้ โอ้ปลาก็มีนะพี่น้อง โอ้ ขายแต่หน่อไม้ เฮ้ยอีหยังนี่ เขาว่าน้องวัวบ่โอ้น้องวัวได้อพี่น้องบ่แม่นน้องเมียได้อนี่ <laughs> ถือโอกาสมา เลาะตลาดนะพี่น้อง <laughs> ถือโอกาสมาเลาะตลาดมื้อนี้ ตลาดดอกจานมีเบิดทุกอย่างนะครับแต่ว่า นะครับ ตรงจุดทางนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับจะเป็น จุดเขาเรียกว่าที่พี่น้องทั้งฝั่งนั้นนะครับเพิ่นก็ข้ามมาซื้อขายสินค้ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นด่านพรมแดนเขมราฐนะครับ ตรงนี้นะครับอาคารนี้นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นน้ำโขงนะครับ ด่านพรมแดนก็จะเป็นจุดที่เพิ่นข้ามมานะครับตรงจุดนี้ขึ้นมาก็เห็นตลาดดอกจานเลยครับ ลานดอกจานเพิ่นว่า นะครับ สำหรับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับเมื่อนี้ ได้โอกาสนะครับถือโอกาสนะครับ มาชมของป่าครับว่า ก็มีวัตถุยางเนี่ยมาเป็น
ตัวนี้แสบกว่าตัวมันแก่
แม่งยังไงนี่
แมงจักจั่น
จักจัน
ฮะ
จักจั่น
นางจักจัน
นางจักจัน
เดือนสี่นี่มันก็ขึ้นห้องแล้วนี่
จักหน่อยมันอันเบิดอันนี้มัน สิเป็นตัวแก่ได้บัดนี้
เนาะ โอ้เพิ่นมีวัตถุยางเลย ช่วงหนึ่งคันเพิ่นเอามาขายอยู่
นี่นี่ตัวนี้ยังใส่ดี
เอาเราบ่เขียด
นี่นี่นี่หอยอยู่นี่ นั่นแหละ นี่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 
โอ้
อีหยังนี่
นั่นแหละให้ลูกหนี
ฮะ
มันเป็นไม้อ้อย
ไม่อ้อยไฟ
ไม่
ไม้ใต้
โอ้คล้ายๆไม้แปลกตะกี้บ่เหรอ
แปลก
ขีดใส่น้อยนึงเขาขีดไฟใส่มันก็ลูก เป็นไม้ธรรมชาติของมันแบบ
บ่
เสียแบบพุ่นหรือเสียแบบนี้
แบบนี้ก็ใส่ได้ดูบ่เฮ้อ
เนาะ ทุงจังไดแบบนี้
40 บาท
เออ
3 ถุงโล
ไม่แปลก
3 ถุงโล
เอาไม้แปลก
ขีดใส่แม่
ที่เป็นไม้แปลกแบบแต่ก่อนเฮาอะนะจะไป
ไม่แปลกไม่มัน
เฮาขีดไฟใส่มันก็ลูกเด้
เอาแถวทางใต้อะนะ
มันเป็นไม้ธรรมชาติแบบนี้ ไม้มันเป็นแบบนี้บ่ได้ใส่น้ำมัน
ไม่ใส่ดังไฟก่อไฟเนาะครับว่า
เองแนวนั้น มันลูกดี
โอ้บักคำ
ตัวนั้นมะขามเปียก
เจ้าบาท
ขามเปียก50
โอ้
มันบ่อยากมี
เสียแบบหนึ่งหรือเสียแบบพุ่นแบบพุ่นมันเป็นทอนแบบนั้นพุ่น
จักแหละ
กูก็บ่ฮู้
อิหยัง
ใส่อยู่ กินในด้วยเรา
บ่ว่าแต่มีแต่ของป่าเลยครับ ผลไม้ก็มี
ผลไม้ก็มี
ถุงจักบาทครับเนี่ย
เดี๋ยวให้หนูสั่งมาก่อน เจ้าของเราบ่อยู่
บ่
50 บาท
เท่าไหร่ก็
50ค่ะ
เอาบ่นี่50 บาทนี่ เอาไปเอาแล้ว เมียเราก็กินได้อยู่
ซื้อให้เรามาให้กินเลยเด้อ
อืม
ฟังดู ฟังดู กระบองหัน
อันขาหน่อย โอ้เขียดโม่ได้พี่น้อง นี่ตัวงามๆครับ ช่วงนี้คือ เขียดโม่นะครับเพิ่นไปหาส่วนมากก็คือสิไปหาไต่เอาบ่ซั่นก็ขุดเอาตาม ตามฟางนะครับเป็นจุดนี้ ครับ มีบักถั่วบักหอย แต่ว่า มา ครับ ไปเดินทางกลับแล้วครับบาดนี้ ใช่แล้วเราไปใส่ละ เอาพาเรายางไปเดี๋ยวเขายางไปพี่ไปพาเราออกไป ครับ จอดผมเดี๋ยวจะเอารถมาพี่ดอก ทาอยู่นี่ละมาทาวางนี่ อ่ะโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับมาพอดีมา เดินตลาดนะครับ มาซื้อของก็เลยถือโอกาสนะครับถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลานดอกจานนะครับเพิ่นนี่แหละมันเป็นลานกีฬานะครับ สำหรับยามมื้อแลงเพิ่นก็จะมี มาเล่นกีฬาเล่นกิจกรรมต่างๆฟ้อนรำก็อยู่นี่แหละครับของอำเภอเขมราฐนะครับ ติดกันกับถนนคนเดินเขมราฐนะครับ ตอน วันเสาร์ก็จะมีอยู่จุดนี้แหละครับ ทัดกันไปนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวรัฐล่องโขงนะครับก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็คือตลาดถนนคนเดินเขมราฐ มาถ่ายทำนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ครับผมพบกันสมีเนาะครับ สวัสดีครับ